หนึ่งจุดเกิด
โคตรเสียดายเลย M1 อ่ะเก็บดิฟเมื่อกี้เหลือวิสุดท้าย แม่งยิง
เอ้ยมุมนี้ไม่ได้เมาส์ก็ไม่ค่อยดี
บนเขาตัวหนึ่ง
เข่ากลางเขาตัวนึง
ลงลงดีลงดีเมื่อกี้ลงเซิร์ฟสองอย่างเยอะเนี่ย
เยอะจัด บอกแค่นี้แหละ <laughs> อย่างเยอะ หลังเขาก็มีตัวหนึ่งตรงบันไดลิงอ่ะ
โอ้โหจุดเกิดบานเลย
ในเกมหนึ่งอะ
เกิดบาน M1 บาน มีใครเก็บดิสได้
อะไร
ลงลงเหมือนเซิร์ฟสองเมื่อกี้มันน่าได้อยู่แล้วนะ แต่ถ้าลงไม่เหมือนเซิร์ฟสองเมื่อกี้มันคงไม่ได้
เฮ้ยเชี่ยยิงแม่งเอามานิดนึง
โอ้ ลงไปคือไม่มีโอกาสได้ยิงมันเลย
จะ เล่นป่าไว้ไหมยิงมา
โอ้ยยิงบังเกอร์กูแตกเลยไอ้สัตว์ M1
แจ๋แล้วเหรอ
เออ
เย็นใจเย็น
บังเกอร์โอ้บังเกอร์ไอ้ดิ้งกูไอ้สัตว์มึงเอาคืนมาเลยนะ500 GC
สายดิ้งมันกดให้ฮะ
ใช่
เข้าแคนเลย
ดิ้งมันไปลำปางแล้วดิ้งลำปางกู
ที่ 19 ไม่ใช่ป่ะที่มัน
เฮ้ยใครอยู่เซิร์ฟสองอ่ะ
กลับบ้านกันนะพี่
ที่มา
ตรงบันไดลิงตัวหนึ่ง
เอาดิ้งมันกลับไปลำปางแล้วเหรอ
ใช่กลับบ้าน
แล้วมาวันไหนเนี่ย
เห็นมันบอกจะไปเล่นในโน้ตบุ๊กอยู่ น่าจะนานอยู่
โอ้ขาดมือสไนไปเลย
มือสไนระยะไกล
มาแตกเซิร์ฟ
ดอยหวานระวังนะเต็มเลย